สวัสดีค่ะ สงสัยกันไหมคะว่าความบ้าผู้ชายของชะนีนางหนึ่งเนี่ยจะก่อความวุ่นวายได้ขนาดไหนอ่าคือแบบอ่ะถ้าให้เรานึกง่ายๆก็คงมีการแบบเสียการเสียงานมัวแต่ไปบ้าผู้ชายไม่มีเวลาทำงานเสียการเรียนอาจจะเสียทรัพย์บ้างเปไปเยอะอะไรอย่างนี้แต่ว่าในเคสที่เรากำลังจะเล่าเนี่ยนะคะตัวละครตัวนี้ในวรรณคดีบ้าผู้ชายจนกระทั่งก่อศึกสงครามยิ่งใหญ่อลังการลากญาติพี่น้องวงตระกูลตัวเองมาตายไปหมดเลยค่ะตัวละครตัวนี้ก็คือสำมนักขาจากเรื่องรามเกียรติ์นั่นเองซึ่งเวอร์ชันที่เราจะนำมาเล่าวันนี้นะคะก็เช่นเคยเป็นรามเกียรติ์ฉบับพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเล่มเดิมนี่เลยค่ะไปฟังกันเลยดีกว่า นางสำมนักขาเนี่ยนะคะเป็นน้องสาวของทศกัณฐ์น้องสาวสุดรักสุดหวงเลยซึ่งนางเนี่ยมีผัวอยู่แล้วด้วยนะชื่อว่าชิวหาค่ะชิวหานี่ก็เป็นน้องเขยคนหนึ่งที่ทศกัณฐ์รักมากรักจนกระทั่งวันหนึ่งทศกัณฐ์เนี่ยปกครองกรุงลงกามายาวนานแล้วก็รู้สึกว่าอยากพักผ่อนต้องการ vacation time ทศกัณฐ์ก็รู้สึกว่าอยากชวนเมียเมียของตัวเองออกไปเที่ยวป่าให้มีความสุข happy กระดีกระดาก็เลยตัดสินใจว่าอ่าเดี๋ยวฉันจะไปเที่ยวป่าสักเจ็ดวันแต่ระหว่างที่ไม่อยู่เจ็ดวันเนี่ยเป็นเจ้าเมืองจะทิ้งเมืองไปเฉยๆไม่ได้มันต้องมีคนรักษาการคอยดูแลเมืองแทนที่จะตั้งอินทรชิตลูกตัวเองซึ่งก็เก่งหรือว่าจะตั้งกุมภกรรณน้องชายตัวเองซึ่งโคตรเก่งก็ไม่ตั้งตัดสินใจตั้งน้องเขยได้แก่ชิวหาผัวของสำนักขาเนี่ยค่ะบอกว่าเออน้องรักฝากดูแลเมืองไว้สักเจ็ดวันเจ็ดคืนเดี๋ยวพี่จะออกไปเที่ยวเล่นอะไรให้ happy กระดีกระดาแล้วเดี๋ยวพี่จะกลับมาอยากให้เมืองมีเรื่องอะไรนะน้องว่าแล้วทศกัณฐ์ก็ออกไปเที่ยวกับเหล่าเมียเมียก็ขนบรรดาสนมกำนันอะไรทหารออกไปสักครึ่งเมืองไปเที่ยวค่ะฝั่งชิวหาซึ่งรู้ตัวว่าตัวเองก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายไม่เหมือนกุมภกรรณที่แบบได้ยินชื่อคนมันก็ไม่มายุ่งกับเมืองนี้แล้วอะไรอย่างนี้ก็ดูแลเมืองอย่างดีแบบไม่หลับไม่นอนเลยตลอดเจ็ดวันก็นั่งเนี่ยเดินเดินอ่าฉันจะตรวจตราฉันจะไปอยู่ป้อมนี้ป้อมนั้นเดินรอบเมืองวุ่นวายเจ็ดวันไม่หลับไม่นอนเลยคือประมาณว่าแบบไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเมืองเกิดอะไรขึ้นพี่โกรธตายพี่อุตส่าห์ไว้ใจฉันก็เป็นคนที่มีความรับผิดชอบมากคนนึงเอางี้ดีกว่าไม่ใช่คนสิเป็นยักษ์เอาเป็นว่านางก็ ไม่ใช่นางทุกคนใน channel นี้เป็นนางนะคะชิวหาเนี่ยก็ปกครองเมืองอย่างดีมาตลอดเจ็ดวันดูแลทุกกระเบียดนิ้วกริบจนกระทั่งถึงคืนวันที่เจ็ดค่ะชิวหารู้สึกว่าไม่ไหวแล้วการอดหลับอดนอนเจ็ดวันมันทำให้สมองมันไม่โอเคมันไม่แล่นมันแบบฉันอึนแล้วฉันไม่ไหวแล้วฉันต้องนอนแล้วทำยังไงดีคิดก่อนคิดคิดคาดว่าตอนนั้นชิวหาจะอดนอนหนักมากจนแบบว่าสมองประมวลผลได้ไม่ดีชิวหาก็เลยคิดว่าอาใช้วิธีนี้ดีกว่าเลิศสุดที่คิดได้ละแปลงร่างตัวเองให้ใหญ่มากๆคือชิวหามีความสามารถในการแปลงร่างตัวเองก็ใหญ่ใหญ่ใหญ่แบบใหญ่กว่าเมืองเลยเสร็จแล้วทำยังไงเสร็จแล้วชิวหาก็เลือกใช้วิธีว่าบอกให้พ้นว่าอ่ะทุกคนไม่เป็นไรไปพักผ่อนได้เดี๋ยวฉันจะป้องกันเมืองเองอ่ะฉันจะนอนเดี๋ยวฉันจะนอนหลับนะแล้วฉันจะเอาลิ้นฉันเนี่ยแลบลิ้นออกมาจากแลบลิ้นออกมาจากปากคือตอนนี้ตัวใหญ่แล้วใช่ก็แลบลิ้นออกมาแล้วก็เอาลิ้นครอบเมืองไว้ทั้งเมืองนึกสภาพเมืองแล้วก็แบบมีลิ้นครอบเมะ คือแบบอะไรนี่คืออะไรสงสารคนอยู่ในเมืองบ้างหรือเปล่าคือลิ้นเธอจะมีน้ำลายไหลไหมหรือว่าแบบคนในเมืองลงกาจะมีเออวันนี้พยากรณ์อากาศพบว่าท้องฟ้าแจ่มใสทำไมทำไมทำไมถึงมีฝนฝนนี่คืออะไรน้ำลายชิวหาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคือชิวหาก็เอาลิ้นครอบเมืองเอาไว้แล้วก็หลับไปค่ะเรื่องก็ควรจะไม่มีอะไรถ้าชิวหาตื่นขึ้นมาทันก่อนที่ทศกัณฐ์จะกลับเมืองแต่ว่าชิวหาไม่ตื่นคือชิวหาหลับคือชิวหาไม่ได้นอนมาเจ็ดวันเจ็ดคืนไงชิวหามันไม่ไหวแล้วมันก็หลับแบบหลับเป็นตายอะสลบเลยว่ะทศกัณฐ์กลับเมืองมาค่ะเฮ้ยเมืองหายคือคือคือชิวหาตอนนี้นิมิตตัวเองให้ใหญ่มากใช่ป่ะแล้วก็มีลิ้นครอบเมืองอยู่ทศกัณฐ์กลับมาก็แบบมืดๆอะก็แบบเฮ้ยเมืองหายไปทั้งเมืองเลยไม่มีแสงไฟมีอะไรขมุกขมัวแย่แล้วสงสัยจะต้องมีคนมาบุกเมืองเราแน่เลยแล้วก็ฆ่าชิวหาทิ้งชิวหาตายพอชิวหาตายเสร็จปุ๊บมันก็ต้องแบบเสกคาถาอะไรกำบังเมืองเราไว้ไม่ให้เราหาเจอแน่ๆเลยส่วนทศกัณฐ์ก็มโนมโนไปไกลเลยคือแบบเรียกทหารเรียกไพร่พลเอาไปร้องเรียกคนในเมืองซิมีใครยังอยู่บ้างแถวนั้นทหารก็เข้าไปเรียกเอ้ยในเมืองมีใครอยู่บ้างในเมืองมีใครอยู่บ้างเอ้ยเกิดอะไรขึ้นมาเล่าให้ฟังหน่อยอะไรเงี้ยอีพวกไพร่พลก็พอๆกับชิวหาเลยคืออดนอนกันมาเจ็ดวันเจ็ดคืนหลับเป็นตายสลบเหมือดกันทั้งเมืองไม่มีใครตอบพอไม่มีใครตอบพวกทหารที่มันออกไปลาดตระเวนค่ะก็วิ่งกลับมาแทะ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 ก็มาทูลทศกัณฐ์ทราบแบบเอ้ยเนี่ยมันไม่มีเลยคือแบบแย่แล้วเรียกไปก็ไม่มีใครได้ยินทำยังไงดีทศกัณฐ์ค่ะทศกัณฐ์ตกใจมากโอ๊ยโกรธด้วยโกรธแบบใครมายุ่งกับเมืองฉันรู้ไหมเนี่ยว่านี่เมืองทศกัณฐ์ใครกล้าบุกฮะว่าแล้วทศกัณฐ์ก็หยิบจักรขึ้นมาซึ่งจักรของทศกัณฐ์เป็นจักรวิเศษซึ่งมีฤทธิ์เยอะมากเคลี้ยงเข้าไปกลางเมืองกะว่าแบบเอ้ยจักรวิเศษฉันเคลี้ยงเข้าไปมันต้องโดนอีตัวที่ทำให้เมืองฉันมืดมิดอยู่อย่างนี้แหละว่าแล้วทศกัณฐ์ก็เคลี้ยงเข้าไปกลางเมืองโชะโดนจริงๆค่ะโดนลิ้นชิวหาปาดลิ้นโหลิ้นขาดตายชิวหานอนตายอยู่กลางเมืองฝั่งในเมืองนึกว่าข้าศึกบุกก็วิ่งกันวุ่นวายอะไรทศกัณฐ์ก็บุกเข้าไปในเมืองแล้วก็พบว่าอ่ะไม่มีเรื่องอะไรเลยเกิดอะไรขึ้นแล้วเมื่อกี้ฉันเคลี้ยงจักรโดนใครไปเอาเคลี้ยงไปมันก็หายนี่แปลว่าน่าจะมีใครสักคนทำอะไรกับเมืองแหละว่าแล้วทศกัณฐ์ก็เดินเดินเดินไปไปถึงกลางเมืองอ้าวน้องน้องเขยนี่หว่าน้องชิวหาสุดที่รักของฉันแย่แล้ว แล้วแล้วน้องสาวเราจะไปตอบน้องสาวว่ายังไงอะเพิ่งเพิ่งฆ่าผัวน้องไปแน่นอนค่ะว่าสำมนักขาซึ่งเป็นน้องสาวสุดที่รักของทศกัณฐ์เนี่ยโกรธพี่มากว่าแบบพี่ทำไมพี่ถึงฆ่าผัวหนูรู้ไหมหนูอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีผัวหนูอยากมีผัวมากเข้าใจป้าอะไรอย่างเงี้ยสำมนักขาก็ฟูมฟายเอาเป็นว่าสำมนักขาก็เคลียร์กับทศกัณฐ์จบไปประมาณว่าเออพี่ไม่ได้ตั้งใจฆ่าผัวน้องนะน้องยกโทษให้พี่เถอะอะไรอย่างนี้ซึ่งสุดท้ายสำมนักขาก็จำเป็นจะต้องยกโทษให้ทศกัณฐ์ไปนะคะเรื่องราวก็ผ่านเลยไปก็ทศกัณฐ์ก็ไปจัดการงานศพอะไรทั้งหลายทั้งแหล่ให้ชิวหาเรียบร้อยสำมนักขาค่ะหลังจากที่ผัวตายก็รู้สึกว่าชีวิตเหงามากคือแบบฉันต้องมีผัวฉันอยู่ไม่ได้ถ้าฉันไม่มีผัวฉันเป็นชะนีที่ฉันต้องมีผัวแต่ว่าถ้าฉันจะบอกว่าฉันจะมีผัวใหม่ตรงๆมันก็ไม่โอเคเมื่อกี้ฉันก็เพิ่งฟูมฟายเรื่องผัวไปใหญ่มากอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอ้างกับทศกัณฐ์บอกว่าเออเนี่ยวันก่อนมีญาติชื่อกุมภกาศออกไปตั้งพิธีนอกเมืองแล้วก็หายไปเลยไม่กลับมาแล้วน้องนี่ก็ไม่มีผัวแล้วน้องก็เบื่อน้องขอไปเที่ยวป่าบ้างได้ไหม คือเผื่อไปเที่ยวป่าไปเจอกุมภกาศไปเยี่ยมญาตินู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้จริงๆกุมภกาศเป็นยักษ์อีกตัวหนึ่งซึ่งออกไปนอกเมืองแล้วไปอาละวาดแล้วก็โดนพระรามอะไรฆ่าตายไปแล้วเหมือนกันนะสมณขาก็ไปอ้างกับพี่ว่าแบบนั้นว่าแบบเออขอไปเที่ยวป่าจะได้เบื่อจะได้ลืมผัวอะไรอย่างเงี้ยขอไปเที่ยวให้ลืมผัวได้ไหมทศกัณฐ์ก็โอเคคือตอนนี้สมณขาขออะไรทศกัณฐ์โอเคหมดแหละรู้สึกผิดมากสมณขาก็เลยออกไปแต่งตัวสวยค่ะแล้วก็ค่อยๆออกจากเมืองไปคือก็ก็เริ่มส่องมาตั้งแต่ในเมืองแล้วล่ะ นางพวกยักษ์ในเมืองไม่ถูกสเปคเลยผัวฉันต้องหล่อต้องหล่อกว่าเดิมแล้วก็เลยเหาะข้ามออกไปนอกเกาะกรุงลงกาไปถึงก็แบบเดินส่องไปเรื่อยๆไม่เห็นมีผู้ชายหล่อๆบ้างเลยไม่เห็นมีไม่เห็นโอ้คือสมณขาเดินเล่นค่ะไปจนถึงอาสมที่พระรามมาบวชอยู่คือตอนนี้พระรามถูกไล่ออกจากเมืองใช่ไหมแล้วก็ออกมาบวชอยู่กับพระลักษณ์แล้วก็มีนางสีดาติดตามมาด้วยตอนที่สมณขาไปเจอค่ะเผอิญพระรามเพิ่งสวดมนต์เสร็จแล้วก็ลงไปอาบน้ำอยู่ในแม่น้ำคนเดียวสมณขาแบบโอ้ my god ผู้ชายหล่อมากมาอาบน้ำอยู่คนเดียวกลางป่า สมณขาก็เลยแอบดูพระรามอาบน้ำอะไรไม่ make sense สมณขาแอบดูพระรามอาบน้ำอยู่นานมากแล้วก็แบบทำอะไรดีทำอะไรดีอะจนพระรามขึ้นจากน้ำจากไปสมณขาก็ไปไปหาถ้ำแถวนั้นพักแรมก่อนแล้วก็นอนคิดถึงพระรามทั้งคืนเลยนอนบ้าผู้ชายมโนแล้วตอนที่มโนถ้าฉันได้พระรามมาฉันจะทำอะไรดีฉันจะทำไงฉันจะแนะนำตัวยังไงดีพระรามชอบฉันว่าแล้ววันรุ่งขึ้นสมณขาก็เลยแปลงร่างเป็นผู้หญิงที่แบบสวยที่สุดเท่าที่ตัวเองจะนึกออกคือมีมีมีฤทธิ์ไงแล้วก็ไปดักรอพระรามที่ท่าน้ำที่เดิมพระรามก็ลงมาอาบน้ำเหมือนเดิมเลยก็สมณขาก็แอบดูพระรามอาบน้ำจุใจพอพระรามขึ้นจากน้ำค่ะสมณขาก็ออกไปเปิดตัวชวิงด้วยร่างที่สวยมากแบบมั่นใจคือพระรามเนี่ยไม่ได้โง่ไงพระรามก็แบบเฮ้ยผู้หญิงสวยขนาดนี้มาอยู่กลางป่าคนเดียวไม่ใช่ละไม่ใช่มันจะต้องเป็นแบบว่าพวกเทพกินรีกินนอนยักษ์อสุรกาย something แปลงร่างมาแน่นอนอ่ะไม่ใช่ผู้หญิงธรรมดาแน่นอนพระรามก็เลยถามว่าเธอเป็นใครมาทำอะไรที่นี่สมณขาแบบเขาอยากรู้จักฉันเขาถามชื่อฉันนะเธอสมณขาก็แบบอ๋อคือน้องเนี่ยนะคะเป็นน้องสาวของทศกัณฐ์แห่งกรุงลงกาทีเนี้ยถึงอายุที่จะมีผัวแล้วพี่ก็จะจับคู่ให้กับยักษ์ในเมืองแต่แบบว่าน้องไม่ชอบยักษ์น้องก็เลยหนีออกมาหนีออกจากเมืองมาแต่งเรื่องสมณขาเป็นยักษ์ขี้มโนเป็นยักษ์ที่แต่งเรื่องเก่งมากเดี๋ยวตลอดเรื่องนี้เราจะเห็นว่าสมณขาสามารถโม้มโนแต่งเรื่องให้ทุกคนฟังได้แบบหลายเวอร์ชันมากนะคะเวอร์ชันนี้คือสมณขาบอกว่าพี่ชายจะจับแต่งงานกับยักษ์ฉันไม่ไม่ชอบยักษ์ในเมืองเลยแบบคลุมถุงชนไม่ happy ก็เลยหนีออกจากบ้านมาแล้วก็มาเจอพระองค์นี่แหละมันต้องเป็นเนื้อคู่กันแน่ๆเลยขออยู่ดูแลได้ไหมอะไรอย่างนี้คือพระรามก็แบบอะไรเนี่ยอยู่ดีๆจะมาบอกว่าจะมาอยู่ดูแลฉันเอ้ยไม่เอาเธอเป็นอุตส่าห์เป็นถึงธิดายักษ์อะไรอย่างเงี้ยเป็นเจ้าหญิงเมืองยักษ์กลับไปอยู่ที่ของเธอที่ควรจะอยู่ดีกว่าสมณะก็แบบแต่ว่าเราควรจะเกิดมาคู่กันนะอะไรอย่างเงี้ยคือก็แบบก็หวานจีบอะออยออยแลกลานออยจนไม่รู้จะออยยังไงละพระรามก็เริ่มด่าแบบอีหน้าด้านใครให้เธอมาจีบผู้ชายสมณะขาได้ยินพระรามด่าแบบอ๋อเสียงเพราะจังเลยช อบอะคือไม่ได้รู้สึกเลยว่าเขาด่าก็เดินตามไปเรื่อยๆพระรามก็เดินกลับไปกุฏิสมณขาก็เดินตาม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 ไปถึงในกุฏิไปเจอนางสีดาค่ะคือมองเข้าไปก็เห็นนางสีดาเฮ้ยอีชะนีนั่นใครอะคือทำไมสวยขนาดนี้คือนางสีดาเป็นผู้หญิงที่สวยมากสวยขนาดผู้หญิงด้วยกันตะลึงไงสมณขาเห็นวินาทีแรกตะลึงไปก่อนแล้วก็แบบอ๋อเพราะมีชะนีสวยขนาดนี้อยู่ในกุฏิใช่ไหมถึงไม่สนใจฉันอะอย่ากันนั้นเลยฉันจะฆ่ามันแล้วแย่งผัวมันดีกว่าคือคิดได้ยังไงว่าไปฆ่าเมียเขาแล้วผัวเขาจะยอมเอาเธอเป็นเมียน่ะสมณขาไม่เข้าใจแต่สมณขาคิดแบบนี้ก็เลยพุ่งเข้าไปตบนางสีดาทันทีแน่นอนค่ะพระรามก็ต้องช่วยนางสีดาใช่ปะพระรามก็แบบเอาคันศรมาพยายามไล่กวดนางสมณขาสมณขายิ่ง happy ก็ไล่ตบนางสีดาไปด้วยความรู้สึกว่าแบบโอ้ผู้ชายคนนี้มือหนักด้วยชอบอะชอบพระลักษณ์ค่ะพระลักษณ์อยู่ในอาสมได้ยินเสียงเอะอะโวยวายก็เลยพุ่งออกมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นเออเกิดอะไรขึ้นกับพี่ฉันทำไมพี่สะใภ้ฉันหวีดร้องดังขนาดนี้พอพระลักษณ์โผล่หน้าออกมาสมณขาหันไปเห็นพระลักษณ์โอ้ หล่อหล่อเหมือนกันโอ๊ยพระลักษณ์ก็หล่อหันจากพระลักษณ์มาดูพระรามพระรามก็หล่อโอ๊ยหล่อทั้งคู่เลยคือแบบว่าสมณขาตอนนี้จิ้นแล้วโอเคฉันมีจุดมุ่งหมายฉันต้องฆ่านางสีดาให้ได้ถ้าฉันฆ่านางสีดาได้ฉันจะได้ผัวสองคนนี้คือหล่อทั้งคู่ไม่ได้การและต้องจัดละหลังจากที่ยื้อยุดฉุดกระชากกันไปมาในที่สุดนะคะพระลักษณ์ก็ปราบนางสำมนักขาได้โดยการผลักนางล้มลงไปกับพื้นโผแล้วก็จัดการด่าด่าว่าแบบแกมาทำอะไรอย่างนี้แล้วก็มีการโต้เถียงกันเล็กน้อยพระลักษณ์ก็เลยตัดสินใจทำโทษนางสำมนักขาซึ่งอุกอาจมากบุกเข้ามาทำร้ายคนของตัวเองเนี่ยด้วยการจับตัดแขนตัดหน้ากรีดนู่นกรีดนี่วิ่นไปหมดอะคือหน้าเละเอางี้ดีกว่าซึ่งส่งผลให้สำมนักขาต้องหนีกระเจิงไปค่ะแม้ว่าสมณขาจะรู้สึกว่าพระรามกับพระลักษณ์หล่อขนาดไหนแต่ว่าโดนทำโทษไปขนาดนั้นก็รู้สึกว่ากลัวคือเสียดายก็เสียดายกลัวก็กลัวแค้นก็แค้นทำอะไรไม่ถูกค่ะสมณขาก็เลยวิ่งหนีไปไปหาพี่ชายซึ่งพี่ชายของสมณขานะคะไม่ได้มีแค่ทศกัณฐ์แต่ว่ามีอีกหลายตัวที่เมืองอยู่ใกล้ๆแถวนั้นก็ได้แก่ทูตขอแล้วก็ตรีเสียนมีทั้งหมดสามเมืองด้วยกันสมณขาวิ่งไปหาทีละเมืองเลยค่ะสมณขาไม่ได้ไปหาทุกคนพร้อมกันนะแต่ว่าสมณขาไปหาทีละตัวนี่จะเล่ารวบไปเพราะว่ามันเหตุการณ์มันเหมือนกันเลยสามรอบนะ สมณขาวิ่งไปหาพี่ชายปุ๊บพี่ชายก็เห็นสภาพสมณขาแบบเลือดชุ่มอะไรแขนขาดอะไรทุกอย่างหน้าวิ่นหน้าเละตกใจมากแน่นอนแล้วก็ถามว่าน้องน้องรักเป็นอะไรมา สมณขาก็แบบเนี่ยพี่บีบน้ำตากับบีบน้ำตาเล่าเรื่องคือแบบหนูอะอยู่ในเมืองอะโดนทศกัณฐ์ฆ่าผัวผัวตายผัวตายเสร็จก็แบบเหงาอะเบื่อพอเบื่อเสร็จก็เลยออกมาเที่ยวป่าพอออกมาเที่ยวป่าก็ไปเจอผู้ชายสองคนกับผู้หญิงคนนึงพอมันเห็นว่าน้องสวยอะมันก็ลวนลามน้องพอมันลวนลามน้องน้องไม่เอาด้วยมันก็เลยตัดแขนตัดขาตัดหน้าน้องเนี่ยคือเล่านะเล่าแบบฉันสวยคือประมาณว่าเล่าว่าตัวเองสวยแล้วก็แบบไปโดนเขาลวนลามแล้วพอไม่โอเคพอตัวเองไม่โอเคก็เลยโดนเขาทำร้ายมาอย่างเงี้ยแน่นอนพี่ฟังแบบโอ้น้องฉันเป็นคนดีมาโดนผู้ชายลวนลามไม่ได้ไม่ได้โกรธพี่ชายทั้งสามคนเหมือนกันเลยบุกไปสู้กับพระรามกับพระลักษณ์ซึ่งพระรามกับพระลักษณ์อยู่แค่สองคนกลางป่าแล้วก็มีนางสีดาคนนึงแต่ว่าคือไม่มีใครรู้ไงว่าสองคนนี้มัน overpower ขนาดไหนคือแค่อีลูกศรที่ถืออยู่แต่ละตัวนี้ก็ ยิงดอกเดียวตายไปครึ่งกองทัพแล้วไงก็ออกไปสู้กับพระรามแล้วก็โดนฆ่าตายเรียบสามคนเลยสามรอบทำให้สมณขาตกใจมากแล้วก็กลัวมากทำอะไรไม่ถูกก็เลยรู้สึกว่าจะต้องกลับเมืองไปหาพี่ชายที่แข็งแกร่งที่สุดแล้วได้แก่ทศกัณฐ์สมณขารีบกลับกรุงลงกาไปในสภาพแบบว่าเสื้อผ้าขาดวิ่นเลือดโทรมผมเผ้าไม่ได้ทำคือเป็นศพอะเดินเป็นศพเลยเดินเข้าเมืองไปทุกคนนึกว่าผีป่าบุกเมืองไปถึงก็ไปถึงท้องพระโรงทศยังไม่ต้องพูดอะไรทศกัณฐ์เห็นหน้าสมณขาแบบ <gasps> น้องฉันใครทำอะไรน้องฉันทศกัณฐ์โกรธมากค่ะทศกัณฐ์โกรธสุดขีดทศกัณฐ์กลายร่างเป็นแบบตัวยักษ์สิบหัวยี่สิบมืองอกมาหมดเลยคืออารมณ์เสียสุดขีดเราก็ถามสมณขาว่าเกิดอะไรขึ้นสมณขารู้สึกว่าเออคือจะเล่าเรื่องเดิมก็ไม่ค่อยโอเคละแต่งเรื่องใหม่ดีกว่าเป็นเรื่องที่สามแล้วนะคะสมณขาเล่าให้ทศกัณฐ์ฟังค่ะว่าเนี่ยน้องอะไปเที่ยวป่าแล้วก็แบบเจอสาวคนนึงสวยมากชื่อนางสีดาก็เลยจะอุ้มมาถวายพี่เพราะรู้ว่าพี่ชอบพวกแบบเนี้ยใครก็รู้ว่าพี่ชอบสาวสวยๆแต่ว่ามันมีฤาษีสองคนชื่อพระรามกับพระลักษมณ์ตามมาเห็นแล้วเขาก็แบบทำโทษน้องซะแบบว่าเนี่ยเลือดตัวโทรมขาดวิ่นหมดแล้วทศกัณฐ์ฟังปุ๊บแทนที่จะโกรธหนักขึ้นที่น้องโดนปาดหรือว่าจะแทนที่จะด่าน้องว่าแบบไปลักพาตัวคนอื่นได้ยังไงทศกัณฐ์จับใจความได้ประโยคเดียวนางสีดาสวยมากจริงเหรอ เฮ้ยสวยมากจริงป้าเล่าให้พี่ฟังสิหน้าตาเป็นยังไงเทียบเทียบกับนางมณโฑแล้วหน้าตาเป็นไงเล่าให้พี่ฟังดิสมณขาก็แบบโอ้ยเทียบกับนายไปเทียบกับนางมณโฑสีดาสวยกว่าอ่ะแล้วแล้วผัวนางสีดาที่ชื่อพระรามมันหล่อป่ะแบบพี่พี่พอสู้ได้ไหมพี่จะได้ไปแย่งเมียเขาคือเลวพอกันอะพี่น้องอะสมณขาก็แบบอู้พระรามหล่อคือสมณขาก็เพ้อพระรามหล่อฝั่งทศกัณฐ์พอฟังเรื่องนางสีดาก็เพ้อนางสีดาสวยว่าแล้วทั้งสองคนก็โผล่เข้ากอดกันเพ้อนู่นเพ้อนี่ไปมาสรุปสุดท้ายคือสมณขาก็ยุขึ้นจริงๆแล้วก็ทำให้ทศกัณฐ์ตัดสินใจว่าจะไปลักพาตัวนางสีดาเป็นที่มาของศึกกรุงลงกาทั้งหมดทั้งมวลซึ่งทำให้ญาติพี่น้องของสมณขาตายยกโคตรเลยนะคะก็นี่แหละค่ะเป็นอานุภาพของความบ้าผู้ชายของสมณขาซึ่งทำให้ชีวิตชิบหายวายป่วงได้ขนาดนี้นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอะไรนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าจะบ้าผู้ชายก็บรรยาบรรยางนิดนึงอย่าไปบ้าขนาดนั้นเธอเลือกนิดนึงว่าแบบผู้ชายที่ไปบ้านี่เขามีฤทธิ์มีเดชมีอะไรน่ากลัวขนาดไหนจะฆ่าเผ่าพงวงศาเธอหรือเปล่านะสมณขาก็ขอจบเรื่องนี้แต่เพียงเท่านี้ค่ะถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ยังไงอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆมาดูด้วยกันนะคะส่วนใครมีความเห็นอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยค่ะรับรองว่าจะมาอ่านแน่นอน นอกจากนี้นะคะวิวทำสติกเกอร์ LINE ขายอย่าลืมไปอุดหนุนกันนะคะ อยากดูคลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใครอย่าลืมกด subscribe ค่ะ หลังจากกด subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเล็กๆที่อยู่ข้างปุ่ม subscribe จะได้รู้ก่อนใครเลยเมื่อมีคลิปใหม่ค่ะ อย่าลืมดูคลิปวิดีโอเก่าๆซึ่งขึ้นไว้ให้แถวนี้เต็มไปหมดเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ